สวัสดีครับ channel Gingerhair ARPG กลับมาอีกครั้งวันนี้เราอยู่กับ diablo สี่ วันนี้จะเป็นคลิปที่ไม่เหมือนกับคลิปก่อนๆนะครับ ใน channel นะวันนี้ผมไม่มาสอน mechanic นะครับหรือมาสอนเคล็ดลับในการเล่น diablo สี่ ใดๆอะไรทั้งสิ้น แต่วันนี้นะครับถือโอกาสอันดีที่คอนเทนต์ Gauntlet นะครับเปิดเป็นซีซั่นแรก นะ คอนเทนต์ Gauntlet ใครที่ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์แข่งขันใน dungeon ที่ทุกอย่างเสมอภาคกันหมดจับเวลา แปด นาที ใครทำแต้มได้มากที่สุด นะครับก็จะอยู่ rank ที่สูง ผมเองก็คิดว่าไหนๆมันก็เป็นช่วงท้ายซีซั่นของซีซั่นสามของ Diablo แล้วนะครับหลายๆคนก็พักนะซีซั่น หลายๆคนก็ รอดูว่าจะมีอะไรใหม่ แต่ในเมื่อมันมีคอนเทนต์นี้มานะครับผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะจัด คอนเทนต์ กันเองเล็กๆในหมู่ community คนไทยเพราะฉะนั้นนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยเล่น Necromancer เป็นหลักนะครับ ก็ขออนุญาตจัด tournament นะครับเพื่อแสวงหา Necromancer ที่ performance ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนคนดูนะครับสำหรับรางวัลเนี่ยนะอันดับหนึ่งนะจะได้ gift card นะครับ จาก ผมนะ เป็น gift card ใน Battle dot net นะครับรางวัลน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แปลงเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะแต่เป็นว่าถ้าคนที่สนใจร่วมสนุกนะครับ อธิบายคร่าวๆอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะก็คือ อส่งนะครับ แคปหน้าจอนะเวลาลงจบ Gauntlet ส่งคะแนนของตัวเองกลับมาออกออกมาให้เพจนะครับ เงื่อนไขคะแนนคือขั้นต่ำนะครับ ต้องทำได้ สามแสนห้าหมื่น คะแนน แล้วผมจะคัดนะครับ แปด คน ที่ดีที่สุดนะครับมาแข่งกันใน stream ถ้ามันถึง แปด คน ถ้าไม่ถึง แปด คนก็ไม่เป็นไร นะครับ ให้คนใน community ได้ดูแบบสดๆเลยนะครับผ่าน Discord นะ stream ผ่าน YouTube นะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขสองอย่างที่คุณจะต้องทำให้ถึงก็คือทำคะแนนขั้นต่ำนะครับในรอบ นะคัดตัวนะครับให้ได้ สามแสนห้าหมื่น คะแนน ซึ่ง มันทำได้จริงนะเพราะว่า บิวผมทำได้นะครับบิวอื่นก็ต้องทำได้นะครับ แล้วเดี๋ยวในรอบจริงเนี่ยนะครับจะไม่มีคะแนนขั้นต่ำแต่จะเป็นการเล่นสดเทคเดียวนะครับ ใครที่แต้มสูงสุดก็รับรางวัลไปเลยมาร่วมสนุกกันนะครับไม่มีการเสียค่าสมัครอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าสนใจ นะครับ หรือว่าถ้าคิดว่าในกิจกรรมแนวนี้ดีเนี่ย ยังไงก็นะฝากแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับ community Diablo สี่ ของเราในอนาคตนะยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะอย่าลืมนะครับถ้าสนใจเดี๋ยวผมเอาโพสต์นี้ไปแปะในกลุ่ม Diablo นะครับ แล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครที่สนใจส่งนะรูปนะเวลาเราจบ Gauntlet กับแต้มที่เกิน สามแสนห้าหมื่น นะครับ พร้อมกับ นะ ชื่อเสียงเรียงนามดิสคง Discord ของตัวเองมานะครับ เพื่อที่เวลา tournament มันจัดขึ้นจริงเนี่ย นะเราจะได้ รู้นะครับ ทีนี้ ต้องขออนุญาตนะครับ สงวนสิทธิ์การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข tournament ไว้กับผมคนเดียวนะครับ เราอาจจะเราอาจจะนะครับ มีการ แบนบิวนะในอนาคตเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ว่าบิวไหนอาจจะห้ามเล่น แต่ตอนนี้เท่าที่ดูยังไม่มีนะครับ จะเล่นบิวที่โกงก็ได้นะ ขอแค่แต้มขั้นต่ำ สามแสนห้าหมื่น นะครับ tournament เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะจัดได้ ถ้าคนสมัครเข้ามาครบนะครับ เป็นวันเสาร์ ที่เก้านะค่อนข้างกระชั้นชิดแล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ